และแล้วครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับการสแกนหุ้นปันผลในคลิปที่ 3 นั่นเองโอ้โหเรียกว่า 2 คลิปเนี่ยหลายคนเนี่ยเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์อันนี้ขอบคุณมากๆครับดังนั้นเนี่ยเราต้องมี EP 3 ครับก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับส่วนคนที่ติดตามเราไปลุยกันต่อได้เลยครับเงื่อนไขครับ recap กันแบบสั้นๆแล้วก็แบบเร็วๆกันสักนิดนึงนะครับก็คือ PE นะครับสำหรับหุ้นสแกนของเราต้องอยู่ในประมาณ 10 นะครับเฉลี่ยกันเนาะ PBV นะครับต่ำ1ได้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยครับส่วนกำไรสุทธิ 3 ปี ต้องมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยไม่ติดลบเนาะแล้วก็สุดท้ายครับไตรมาสล่าสุดคุณต้องทำออกมาได้ดีนั่นเองเพื่อให้ เราเองครับเราเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่ในวงในเนาะเราจะดูจากผลประกอบการเป็นหลักดังนั้นเนี่ยกว่าที่เราจะรู้ครับเราจะมาดูที่งบการเงิน โอ้โหเห็นข่าวช่วงนี้ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้ง short sell เอ่ยทั้งผู้บริหารมีการลาออกนะครับหรือว่าแม้จะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นปันผลดีหุ้นที่งบแกร่งเนี่ยก็ยังมีการ เทาๆมืดๆอยู่ภายในนะครับอันนี้ยังไม่อยากจะพูดเพราะว่ามันยังไม่ได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนเนาะแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าเราเองนี่แหละครับต้องเป็นคนติดตามเรื่องพวกนี้ให้ดีนั่นเองครับคราวนี้เราไปดูดีกว่าว่าหุ้นปันผลเนี่ยมีตัวไหนกันบ้างครับตัวแรกที่ม้าอยากจะมาแนะนำครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือตัว PT นั่นเองครับ PT นะครับไม่ใช่ปั๊ม PT หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมากครับเพราะอะไรเพราะว่าเห็น PT เห็น PT พอไป search หาตัวธุรกิจของเขากลับไปเจอตัว PTG นะครับหรือว่าปั๊ม PT ที่เรารู้จักกันดีๆนั่นเองคราวนี้ตัว PT ชื่อเขาคือบริษัทพรีเมียมเทคโนโลยีครับจำไว้เลยว่าบริษัทพรีเมียมเทคโนโลยีครับ ค่าตอนนี้ราคานะครับอยู่ที่ 8.7 ครับ ยิวอยู่ที่ 3.93 นะครับล่าสุดเคยทำไว้ที่ 10 เลยครับ 5 ปีเฉลี่ยเลยถึงขั้นเป็น 10 เลยทีเดียวปันผลออกมา 2 ครั้งต่อปีตรงนี้เราคงไม่ต้องพูดถึงว่ามันดีขนาดไหนถูกไหม PE เข้าลูปไหมครับเข้าลูปแน่นอนครับอยู่ที่ 9.6 PBV อาจจะสูงขึ้นมาสักนิดนึงเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราไปดูจากราคาก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นว่ามันปรับตัวสูงขึ้นแต่ถามว่าทำไมม้าถึงเอามาแนะนำนะครับม้าเห็นตัว 1 คือปันผลมันดี 2 PE มันอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้แต่ PBV เกินตรงนี้ม้าจะเอาไว้ดูในตัวของกราฟนั่นเองครับแต่ถามว่าเอามาศึกษาเอามาดูเพิ่มเติมได้ไหมตอบได้เลยว่าได้อย่างแน่นอนครับ ลักษณะธุรกิจครับเขาทำ เกี่ยวกับลงทุนพวกเทคโนโลยีอยู่แล้ว ชื่อมันก็บอกตรงๆ ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะมีบริษัทย่อยครับเขาที่ชื่อว่าData Pro Computer System ไอชื่อนี้นะครับจำไว้ให้ดีเลย เพราะว่ามันจะอยู่ในชื่อของการ develop บางคนเนี่ยเข้าไปดูเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์ครับ ปรากฏว่าเราเจอชื่อเนี้ยที่อยู่ภายใต้การ develop ครับ เอ้ยมันไม่ใช่ของ PT นี่ จริงๆ ไม่ใช่ครับ เขาคือบริษัทย่อยของเขานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการที่เราเห็นกลุ่มนี้อยู่ในธุรกิจเทคโนโลยีครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ AI มันกำลังมาไง พวกเทคโนโลยีหรือว่า solution ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะนะครับ การพัฒนาตรงนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะผลิตพวกผลิตภัณฑ์รูปแบบ system ออกมาให้กับพวกหลาย ๆ บริษัทนั่นเองครับ ก็จะมีรัฐบาลอยู่ในนั้น แต่สิ่งที่มาร์คเห็นหลักๆ เลยนะครับ นี่มันจะแบ่งอย่างนี้ครับ แบ่งตัว product ของเขาอันนี้มาจากตัวข้อมูลของทางบริษัทเลยนะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับตัว Data Center หรือว่า Data Pro ที่เขาใช้อยู่ เขาแบ่งออกเป็น 2 ธุรกิจหลักครับ ธุรกิจแรกครับก็จะเป็นตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เนาะ ก็คือเน้นไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่จะทำแบบพวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทำ system ให้กับทางบริษัทร่วมหุ้นกับเขา หลักๆเนี่ยมาเห็นมีกลุ่มพวกโรงแรมนะครับ แล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลที่เขาเข้าไปร่วมด้วยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งว่า ตัวโปรเจกต์ตรงนี้มันจะออกมาสำเร็จหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูbacklog ล่าสุดคือดีนะครับ อันนี้ก็ไปดูใน Opp Day นั่นแหละ ไม่ได้หาอะไรเยอะแยะนะครับ กลุ่มที่2ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการ service ครับ ก็คือการเหมือนกับ develop ออกมาแล้วก็ต้องมีค่า maintenance ถูกไหมครับ ค่าดูแลรักษาระบบเอ่ยค่าปรับปรุงซอฟต์แวร์เอ่ยพวกนี้จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ รวมถึงรูปแบบระบบต่างๆ ที่เขาผลิตออกมา เขาก็จะเป็นคนไปฝึกอบรมให้กับบริษัทที่เขาผลิตให้ด้วย โอ้โห เรียกว่าครบวงจรมากๆเลยสำหรับเกี่ยวกับบริษัทเทคโนโลยีนะครับคราวนี้เราไปดู การปันผลของเขาบ้าง เราดูเรื่องการปันผลอยู่แล้วใช่ไหม การปันผลครับเรียกว่าถือว่าดีนะ มีทั้งมกรามีทั้งสิงเอ้ยมีทั้งมีนาแล้วก็สิงหานะครับ ออกมาประมาณ 0.3 เฉลี่ยอยู่ประมาณตั้งแต่ 3 จนถึง 5 นะครับ ถามว่าดีไหมถือว่าดีครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูราคานะ หุ้น 8 บาท ปันผล 0.3 สำหรับม้าเนี่ยหาค่อนข้างยาก ช่วงนี้นะ หาค่อนข้างยาก เพราะว่าราคาเนี่ยส่วนใหญ่จะขยับขึ้นไปที่ 11 แล้วอะที่ปันผล 0.3 นะครับมาดูงบกันบ้างครับ งบเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 นะครับ มีปี 2021 ที่โดนผลกระทบในช่วงโควิด นะครับที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ปี 20 ขยับขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับเริ่ม underperform ครับกลับขึ้นมา ทำแบบ turnaround ตัวเองกลับมาได้ค่อนข้างดีครับ เพราะว่า 1 คือในตัวโครงการต่างๆนะครับ เริ่มมีการดีขึ้น แต่ต้องบอกว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ดีนะครับ แต่ว่าในตัวบริษัทเองเนี่ยสามารถทำ service ออกมาได้ค่อนข้างดี ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตัวหุ้นตัวนี้เป็นตัวที่โบรกเกอร์หลายๆโบรกเนี่ยแนะนำครับ มาร์คก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเหมือนกันนะ สิ่งที่เขาทำได้ดีครับก็คือรายได้ของเขาเนี่ยเติบโตแล้วก็กำไรเนี่ยขึ้นอย่างสม่ำเสมอครับตั้งแต่ปี 2019 เลย ให้เพื่อนๆดูครับว่าสัดส่วนของตัวรายได้เนี่ยมันมีการขยับเพิ่มมากขึ้นเห็นไหม มันขยับสูงขึ้นครับ บวกกับกำไรสุทธิครับ มีการปรับตัวสูงขึ้น ไม่ต้องห่วงเลยว่า EPS จะดีขนาดไหนนะครับสำหรับตัว PT ใครที่สนใจเนี่ยก็เอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้เลยสำหรับตัว PT ค่อนข้าง work พอสมแบบไม่ใช่พอสมควรอยู่ขั้นไปทางสูงเลยครับกำไร ให้ดูนะครับว่าเป็นก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่เอาไปตั้งแต่ปี 22 เนาะ Q1 Q2 Q3 Q4 เห็นไหมค่าเฉลี่ยครับอยู่คงเดิม พอมาดูปี 2023 ครับ สิ่งที่มาสังเกตคือมีการก้าวกระโดดในแต่ละ quarter ครับ และพอปี 24 quarter 1ยังขึ้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดังนั้นเนี่ยหมายเหตุไว้ดอกจันไว้ตรงนี้ครับที่ Q2 เนาะอาจจะไปที่จบที่ประมาณ 0.1 กว่าๆถึง 0.2 ได้เลย ถ้า 0.2 ได้ราคาจะพุ่งไปมากกว่านี้อีกสำหรับตัว PT นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสักนิดนึงก็คืออัตรากำไรที่เกิดขึ้นครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า เนื่องจากบริษัทเองเนี่ยเขาเป็น third party นะครับ เป็นการเข้าร่วมทุนร่วมหุ้นเนาะเขามีการทำซอฟต์แวร์บางอย่างขึ้นมาครับ แต่ต้องอย่าลืมครับว่าการทำซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะมี Pro license หรือว่ามีตัวที่เขาเป็นการทำสัญญาระหว่างตัวบริษัท นะครับ และคิดสภาพครับ เกิดมาวันหนึ่งบริษัทนั้นไม่สามารถ develop ตัวซอฟต์แวร์นี้ได้ เขาเอาไปขายที่อื่นได้แหละ อันนี้คือข้อดีของการที่เขามี product เป็นของตัวเอง แต่ข้อเสียคือรายได้ที่เขาได้มาจากการ maintenance ครับ มันหายไปเลยในข้อ 2 ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นเนาะ ดังนั้นตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าตัวเศรษฐกิจมันไม่ดีนั่นเองครับ โอเค คราวนี้อย่างที่ม้าบอกไว้เนาะว่าเราดูตัวไหน เราดูตัว PBV ใช่ไหม ที่มันมี ค่าแบบเกินกว่า 1 ของเรา มันอยู่ที่ 3 กว่าๆถูกไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะโฟกัส เราก็จะไปโฟกัสว่า เอ๊ะ แล้วราคาของตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ราคาของตอนนี้สิ่งที่มาสังเกตนะ ช่วงแรกเลยในช่วงนี้ ราคา low เนี่ยขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มีการชน high ครั้งหนึ่ง สุดท้ายทิ้งออกมาในช่วงปันผลครับ เนี่ยรู้เลยว่าเป็นช่วงปันผลแน่นอน ต่อเนี่ยช่วงปันผล จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำทรงเดิมครับ มีการขึ้นมาพักและมันจะย่ออยู่ในกรอบนี้ ตั้งแต่โซน 8 บาทตรงเนี้ยที่เราเห็นเนาะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเพื่อนๆครับ ราคาโซน 8 บาทมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปได้อีกครับ ถ้าบริษัทนี้ยังทำกำไรได้ดี โอ้โห พูดมาขนาดนี้หลายคนคงรู้แล้วว่าในสัปดาห์ต้นสัปดาห์ของเราเนี่ย เราจะเอาตัวไหนเข้ามาเป็นหุ้นการบ้านที่เราจะต้อง take กันนั่นเอง มีคนคอมเมนต์มาถามว่า เอ้ย แล้วลักษณะของการซื้อหุ้นปันผลเนี่ย เรากระหน่ำเลยได้ไหม มาถึงซื้อไปเลยวันที่ 1 กระหน่ำไปเลย แต่รูปแบบของม้าจะทำอย่างนี้ครับ ม้าจะเตรียมหุ้นปันผลไว้ในสต็อก ใน week แรกเนี่ยจะเตรียมไว้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆ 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 นะครับ เพื่อดูว่า เอ๊ะ ลักษณะทิศทางม้าจะไปทางไหน จากนั้นใน week แรกครับ ม้าจะ action เลยสำหรับการซื้อหุ้นปันผลเนาะอย่างเช่นตัว UVAN เนี่ย เพื่อนๆตามมา 11 เดือนแล้วถูกไหม 11 เดือนเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าม้าจะวิ่งไม่เข้าวันที่ 1 ก็จะมาเข้าวันที่ 3 ไม่เข้าวันที่ 3 ก็จะไปวันที่ 5 ไม่เข้าวันที่ 5 ก็จะไปวันที่ 7 ม้าจะวิ่งอยู่ในประมาณนี้นะครับ ส่วนรูปแบบการขายหรือรูปแบบวิธีการจะบริหารมันยังไงในพอร์ต อันนี้ก็ต้องเป็นรูปแบบอีกวิธีการหนึ่ง แต่อันเนี้ยบอกวิธีการซื้อก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ตัวแรกจบไปถือว่า เรียกว่าจัดเต็มกว่ารอบที่แล้วเลยด้วยซ้ำนะครับมาต่อกันดีกว่าครับ ตัวที่2ครับจะเป็นตัวนี้ครับตัว NYT หรือว่านามยงนั่นเองนะครับ ตัวนามยงเทอร์มินอลเนี่ยหลายคนมีความเข้าใจผิดนะครับกับตัว FPT ใช่ไหมตัวที่ทำเกี่ยวกับยางรถ เพราะอะไร เพราะว่า 1 คือ ชื่อแล้วก็ลักษณะครับกับการ search เนี่ยมาร์คเห็นหลายคนมาถามพอมาถามอ้าวไม่ใช่คือคนละตัวดังนั้นเนี่ย NYT นำยงตัวนี้ครับทำไมมาร์คถึงอยากจะไม่แนะนำเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ เริ่มต้นครับราคาเฉลี่ยล่าสุดอยู่ที่ 3.36 ครับยิวปีล่าสุดที่ผ่านมาอยู่ที่ 8 เคยสูงสุดไปถึง 13.4 ทุกคนเห็นอย่างเงี้ยตาวาวแน่นอนเพราะอะไร เพราะว่าการที่หุ้นลักษณะตัวเล็กแบบนี้จะทำยิวหรือว่าปันผลออกให้คนถือได้ 13% เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับหลายคนเนี่ยก็ตามหากันอยู่ เฉลี่ย 5 ปีไม่พอครับอยู่ที่ 7% โอ้โหยิ่งจัดหนักไปกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำแต่ 1 ปีปันผลแค่ 1 ครั้งอันนี้แหละนะครับอาจจะทำให้ เหตุผลที่มันสูงเพราะว่ามันปันผลออกมาแค่ครั้งเดียวไงเพราะก่อนหน้านี้เราดูหุ้นปันผลเนี่ยเราจะรู้เนาะว่ามันจะมีตัวที่ปันผล 2 รอบ 3 รอบนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยถัวๆกันไปแต่รอบนี้เราจะเห็นว่ารอบเดียวเขาเลยสามารถที่จะปันผลออกมาได้นั่นเองครับ PE อยู่ที่ 8 ครับ PBV อยู่ที่ 1.2 ครับ
ยังอยู่ในกลุ่มตลาดของ ESG ด้วยนะครับ โอ้โห เข้าเทรนด์ของตัว กองทุนใช่ไหมที่จะเข้าในตลาดตอนนี้แต่ว่าอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งครับเราเห็นตัวล่าสุดแล้วใช่ไหมขึ้นต้นด้วยตัว E แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว A นะครับก็ถึงแม้จะเป็นตัว ESG ได้รับรางวัลต่อเนื่องมา3ปีนะครับแต่ว่าผู้บริหารเองเนี่ยก็ ยังต้องมีการตรวจสอบกันอยู่ในล่าสุดนะครับ เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับเขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับท่าเรือครับทั้งนำเข้าแล้วก็ส่งออกเกี่ยวกับรถยนต์นั่นเองครับถามว่าเขาทำเกี่ยวกับการประกอบไหม No ไม่ใช่การประกอบครับเพื่อนๆแต่เป็นท่าเรือย้ำนะว่าเป็นท่าเรือก็คือพื้นที่ในการจัดเก็บรถยนต์นั่นเองช่วงนี้เราจะเห็นครับว่ารถยนต์เนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็มีปัญหาเยอะมากๆเลยครับเพราะอะไรเพราะ demand กับ supply เนี่ยเริ่มแล้วครับเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือคนเนี่ยไม่มีแรงที่จะผ่อน นะครับก็เลยทำให้ติดแบ็คลิสต์ติดแบบไม่สามารถกู้หรือว่าอนุมัติผ่านได้นะครับติดปัญหาตรงนี้กันค่อนข้างเยอะทำให้รถมือสองเนี่ยออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ยเพียบ นะครับแล้วก็ค้างอยู่ในแบบคลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ตัวบริษัทนำยงเองครับเขาก็สามารถที่จะบริหารและก็จัดการในส่วนของตรงนี้ได้ดีมากๆเลยเท่าที่มาเห็นจากตัวการบริหารของเขานะครับแล้วก็การออก Opp Day บวกกับงบนั่นเองเนาะธุรกิจเขาประกอบด้วย3อย่างครับก็จะมี1นะครับเป็นท่าเรือเนาะ2เป็นที่จัดเก็บก่อนส่งออกแล้วก็3นะครับเป็นบริการอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับบริการหลักของเขานั่นเองครับ มาดูอย่างนี้ดีกว่าถึงจะเห็นชัด3สิ่งที่เขาทำเริ่มต้นครับก็คือมีการปล่อยนะครับพื้นที่เช่านี่เป็นอาคารพื้นที่เช่าเนาะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับเกี่ยวกับท่าเรือมีตรงไหนบ้างก็แหลมฉบังชลบุรีนะครับโซนอ่าวไทยต่างๆเนี่ยมีหมด นะครับอันที่2ครับมีการให้เช่าพวกอุปกรณ์การเคลื่อนย้ายด้วยนะอันนี้คือตอบโจทย์เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยขนมาได้แต่ว่าไม่รู้จะไปยังไงก็มีบริการให้เช่าพวกโฟล์คลิฟต์ food truck เอ้ยไม่ใช่ food truck รถ truck ต่างๆนะครับที่สามารถบรรจุได้ 4.5 ถึง 16 ตันเลยทีเดียวนะครับอันต่อมาครับไม่พอครับรับฝากไม่เท่านั้นยังสามารถทำความสะอาดรถให้กับคนที่มาฝากได้ด้วยโอ้โหอะไรจะแบบ full แบบลุยแบบ full service ขนาดนี้นะครับถือว่าทำได้ดีมากๆเลยกับการวางแผนตัวกิจการแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูซิว่า XD ของเขาเป็นอย่างไรนะครับเข้าแก๊ปเราไหมนี่เพื่อนๆเห็นไหม เดือนเมษาที่ผ่านมาปันผล 0.3 นะครับนี่ถ้ามาให้เทียบนะเพื่อนๆดูนะ ตัวเนี้ยปันผล 0.3 กับราคา 3 บาท ย้อนกลับไปให้เพื่อนๆดูนิดนึง ย้อนกลับไปปึ๊บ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 เห็นไหมปันผล 0.3 เหมือนกันปะ0.3 เหมือนกันครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 8 บาท นี่แหละครับ มันเลยทำให้ยิวของตัวนำยงเนี่ย มันสูงนั่นเอง มาดูครับว่าเป็นยังไงเนาะ มีเดือนพฤษภาบ้าง มีเดือนเมษาบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ของแต่ละรอบของเขาว่าเขาจะปันผลเท่าไหร่ แต่รอบนี้ครับ มาเห็นแล้วว่าขึ้นมาทีเดียว 0.3 เนี่ย หมายความว่ามันจะปันรอบเดียวนะ ปกติเนี่ยมันจะมีแบบพฤษภาเมษาหรือพฤษภาออกมาแบบเบาๆ แล้วก็มาออกอีกรอบนึงนะครับของตัวนำยงแต่รอบนี้มาทีเดียว 8% เนี่ยอาจจะเรียกว่าจบรอบไปเลยทีเดียวนะครับ ราคาเป็นยังไงกำไรผลประกอบการต่อปีเป็นยังไง เรียกว่าตั้งแต่ปี 2023 เนี่ยเรียกว่าดีเพราะอะไรครับ เพราะว่าอย่างที่มาบอกเนาะรถมันค้างสต็อกเยอะ แล้วก็มันไม่มีพื้นที่เก็บครับ เขาก็ต้องหา service พวกนี้มาดูแล และไม่พอนำยงบริการเขาแบบเสร็จสรรพ full service ครบเลย ดูแลล้าง ตรวจสอบมีระบบ Security Support เนี่ยเรียกว่าครบ ไม่พอถ้าจะให้ส่งสามารถส่งออกได้ด้วย อันนี้แหละค่อนข้างตอบโจทย์ เลยทำให้กำไรของเขาครับ ขยับตัวขึ้นเลยนะ ตั้งแต่เนี่ย 1,400 มีการย่อใช่ไหม 1,300 1,400 ขยับขึ้นเป็น 1,700 เลย พอมาดูสัดส่วนกำไรที่หักครับ อันนี้จะเห็นว่าอาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งของ ค่าเช่าครับ สิ่งที่มาร์คเห็นคือค่าเช่าของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้แล้วกัน ก่อนหน้านี้ไอ้พวกค่าเช่าตัวนี้มันค่อนข้างแพงครับ แต่หลังๆเหมือนบริหารจัดการได้ดีครับ ในส่วนของตรงนี้ปรับตัวลดลง อันที่2ครับมาเห็นเขามีการขยายพื้นที่ในการเก็บพวกรถเนี่ยแหละนะครับ ขยายออกแล้วก็มีการสร้างอาคารนะครับ ให้สามารถจัดเก็บได้หลายชั้นมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของตัวธุรกิจของเขานะครับ ก็อาจจะทำออกมาได้ดีเนาะ EPS อยู่ที่ 0.3 0.1 0.2 0.2 ขยับไปที่ 0.4 ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ากำไรดีนั่นเอง กำไรดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับ พอมา Q1 เนี่ย แต่สิ่งที่มาจะสังเกต Q2 นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Q2 เนี่ยเป็นวิกฤตจริงๆ เป็นวิกฤตของการกู้ครับ การกู้ที่ไม่ผ่านเนี่ยมันเลยทำให้ตัวนำยงเองเขาอาจจะได้รับผลกระทบในการที่จะ
ขึ้น แล้วก็บริษัทหลายบริษัทไม่สามารถที่จะระบายรถออกไปได้ทำให้เนี่ยเขาไม่รู้ครับว่ามันจะจบที่ตรงไหน แต่ถามว่ากำไรเข้าใคร ก็เข้านำยงอยู่ดี เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนรับเช่านั่นเอง โอ้โห เรียกว่า มองเหมือนจะไม่ดี แต่ก็มองเหมือนเป็นวิกฤตนะ แต่สุดท้ายเนี่ยมามองว่าเป็นโอกาสของบริษัทรูปแบบนี้ครับ คราวนี้มาดูกราฟหน่อย กราฟตัวนี้มาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเนาะ ส่วนแรกครับมาจะให้ดูก่อนว่า time frame day เนี่ยเป็นยังไง time frame day ผลที่ได้รับผลกระทบคืออย่างนี้ครับ ทิศทางครับมันกลับตัวลงค่อนข้างชัด บวกกับมันตีโลจนแตกไปเลยทั้ง3โลนะครับ โอกาสกลับมามีไหม
ยังไม่รู้แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้เราต้องย้อนกลับไปดู time frame week ครับเพื่อให้เห็นท่าทีแล้วก็ทิศทาง พอไปดู time frame week ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ mark focus ตรงนี้เลย mark focus ตรงนี้เลย mark focus 2จุดครับ2จุดนี้หมายความว่าอะไร2จุดนี้จะเป็นจุดเข้าของตัวนำยงนะครับตัวนำยง หลังจากตัว UVAN เนี่ยพอครบ1ปีนะครับมาร์คจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนำยงแล้วนะครับไม่ก็ PT อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้วางแผนแล้วก็เตรียมตัวนะครับก็อาจจะเป็นตัวหุ้นปันผลใน EP ที่ 13 14 15 เดี๋ยวเราว่ากันแต่ว่าเราจะมีการขยับพอร์ตเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงให้กับทุกคนนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะครับราคาก็ดูได้ตามนี้แล้วก็สามารถวางแผนเพิ่มเติมได้เลยสำหรับตัวนำยง นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ2ตัวที่นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความเอ๊ะมีความสงสัยแล้วก็มีความอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วมามองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยฝากไว้หน่อยครับว่าสิ่งที่มาพูดไปเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ข้อมูลเชิงลึกหรือหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำว่าลองไปหาเพิ่มได้มีอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยเดี๋ยวเรามาแชร์กันในส่วนของตรงนี้แล้วมาก็จะเอามาในคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากจะได้ว่าบริษัททำรูปแบบอะไรที่เห็นเป็นภาพเลยนะครับก็เลยขึ้นมาให้นะครับหรืออยากจะเห็น วิธีการวางแผนทั้ง time frame day แล้วก็ time frame week ก็เบิ้ลมาให้เหมือนตัว NYT นั่นเองครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ถ้ายังชื่นชอบกันอยู่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าใจดีกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยถ้าคลิปวิดีโอมันโอเคมาร์คจะหาหุ้นมาให้เพิ่มเติมนั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ